นกย้ายบ้านช่วงแรก ช่วงแรกๆพี่เลี้ยงแบบไหนครับพี่ นกย้ายบ้านช่วงแรกๆเนี่ย นกมันจะ มันจะงง <laughs> มันจะงง แล้วมันก็จะแปลกใจนะ มันก็จะนิ่งๆบ้าง อ่า มันก็จะนิ่งๆบ้าง บางตัวไม่ร้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามัน มันต้องปรับตัวกับเจ้าของใหม่ก่อน รอดูให้ตัวเองเนี่ย ให้ตัวเองเนี่ย คุ้นชินกับเจ้าของใหม่ก่อน แล้วถึงจะจะร้อง เนี่ย เวลาย้ายนกมาใหม่เนี่ย นกสมัยนี้นะ นกสมัยเนี้ย เราไม่รู้หรอกว่าคนเก่าเขาเลี้ยงแบบไหนบ้าง เขาให้กินอะไรมาบ้าง นะ เขาให้ อ่า ใช้อาหารอะไร ใช้วิตามินอะไรมา ตรงเนี้ย ถ้าเรารู้นะก็ถามเขาด้วยนะ <laughs> เวลาซื้อให้ถามเขาด้วย <laughs> เราจะได้เลี้ยงถูก อ่า ทีเนี้ยพอมาถึงเราปุ๊บ เราก็ต้องมาปรับการเลี้ยง ถูกไหม ปรับการเลี้ยงอย่างแรกเนี่ย อ่า อย่างแรกเนี่ยนะ เวลามาบ้านน่ะ นกเครียดแรกๆอ่ะ ผมจะให้กินไบโอ บี สิบสอง นะ ไบโอ บี สิบสอง นี่จะแก้นกเครียดป้องกันโรคที่เกิดจากนก ไบโอ บี สิบสอง เนี่ยก็เป็นผงสีแดงๆ ถูกไหม แล้วก็เอามาประมาณสักหนึ่งช้อนกาแฟจิ๋วกาแฟเล็กๆอ่ะ ผสมน้ำสักครึ่งถ้วยให้กินติดต่อกันสัก หนึ่งถึงสอง วันนะ สองถึงสาม วันก็ได้ ตรงนี้ไม่เป็นไร แรกๆอะนะ สามวันก็ได้ เพื่อให้แก้นกเครียด แล้วก็ปรับ ความสมดุลนะครับ ในระบบ ร่างกายของนกนะ อย่างที่สองนะ ผมให้กินยาถ่ายพยาธิ อ่า ถ่ายนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีพยาธิบ้างอะไรบ้างอยู่ในตัวนะ ก็ถ่ายพยาธิทิ้งนะครับ ส่วนผมก็จะมีชาอีกตัวหนึ่งสำหรับให้นกกิน เป็นชาสมุนไพรล้างสารพิษบำรุงนก ตรงนั้นอ่ะ ผมก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นี่สไตล์ผมนะ ใครจะใช้ก็ได้แบบผมอ่ะ <coughs> บีบสองให้กินบ่อยแค่ไหนครับ ถ้า ถ้าไม่ได้ไม่ได้นกไม่ซึมนกไม่ขนพองเนี่ย ก็อาทิตย์ละครั้งก็พอ นะ มันเป็นยานะครับ ไม่ใช่วิตามินนะ ไบโอบีสองนะ เห็นบางคนบอกว่าพี่ ให้กินทุกวันเลยได้ไหม เอ้ย มันไม่ใช่วิตามิน มันเป็นยา ดังนั้นนะยาเนี่ยมันก็จะมีสารเคมีอยู่ นะ ดังนั้นเราให้กินแค่เท่าที่จำเป็นนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมา พอมากินยาถ่ายพยาธิแล้ว ผมให้กินสมุนไพรล้างสารพิษบำรุงนก เพราะผมอ่ะไม่มั่นใจหรอกว่านกที่ผมซื้อเนี่ย มันมีอะไรตกค้างในระบบ ระบบในร่างกายบ้างระบบลำไส้ตับ พวกนี้บ้าง ผมก็ต้องให้กินสมุนไพรเพื่อล้างตับล้างสารพิษที่มันตกค้างอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นการกิน อาจจะมีทั้งอาหารทั้งวิตามินด้วยแหละ พวกนี้มันก็จะมีอยู่บ้างนะ เราก็ล้างครับล้าง ส่วนการล้างเนี่ยผมให้กินอาทิตย์ละสองครั้ง โดยแรกๆให้กินแล้วก็หยุดไปสองสามวันก็ให้กินใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่กรงพัก ใส่กรงพักเพื่อให้นกอยู่สบายๆครับ อยู่สบายๆแล้วก็แขวนห่างจากตัวอื่น ไม่ต้องเอาไปเทียบกับตัวอื่นนะให้มาใหม่ๆไม่ต้องวัดเลยว่านกของเรามาจากบ้านอื่นนะมันจะเก่งสู้นกในบ้านได้ไหมวัดกันตรงนี้มันไม่มีผลหรอกว่านกตัวนี้เก่งหรือไม่เก่งถ้ามาวัดกันในบ้านแล้วนกวัดกับนกเราเองอ่ะ นกเราต้องไปวัดกับนกข้างนอก <laughs> ถึงจะรู้ว่านกเราเก่งไม่เก่งอ่าดังนั้นเนี่ยก็แยกเลี้ยงห่างๆแล้วก็อย่าให้เห็นกันนะให้นกค่อยๆปรับตัวครับสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนแล้วก็ค่อยออกไปพาเที่ยว นี่ครับการซื้อนกเข้ามาใหม่ๆนะ